ยอมใจคุณตาใจเด็ด ง้างปากไอ้เข้ช่วยลูกสุนัข เรียกได้ว่าเป็นคุณตาพลังเหลือแถมไม่กลัวตายโดยแท้ เมื่อแกเห็นลูกสุนัขสุดที่รักของตัวเอง วิ่งลงบ่อน้ำไปและกำลังจะถูกอลลิเกเตอร์เขมือบกิน ไม่รอช้าคุณตาวิ่งลงน้ำจับอลลิเกเตอร์ง้างปากออกจนลูกสุนัขรอดมาได้ เหตุการณ์สุดระทึกดังกล่าว ถูกจับภาพไว้ได้โดยกล้องวงจรปิดภายในพื้นที่สวนสาธารณะ ซึ่งอยู่หลังบ้านของคุณตาริชาร์ดวิลแบงค์วัย เจ็ดสิบสี่ ปี โดยก่อนเกิดเหตุคุณตาเล่าว่า ตนเองนั้นกำลังสูบซิการ์อย่างสบายใจ พร้อมกับพาเจ้ากันเนอร์ ลูกสุนัขวัย สาม เดือน มาเดินเล่นบริเวณริมบึง แต่ทันใดนั้นเองก็มีอลลิเกเตอร์พุ่งขึ้นมาจากบึง แล้วลากเจ้ากันเนอร์ลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตา คุณตาริชาร์ดเล่าว่า ช่วงเวลานั้นเหมือนเลือดในตัวเขาเดือดพล่าน พุ่งลงน้ำไปช่วยอย่างรวดเร็ว โดยคุณตาบอกว่าเจ้าอลลิเกเตอร์ตัวนั้นอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเร็วมาก เหมือนยิงจรวดขึ้นมายังไงอย่างนั้น ไม่คิดว่าอลลิเกเตอร์มันจะไวได้ขนาดนี้ การล็อกตัวเจ้าอลลิเกเตอร์เอาไว้ไม่ให้ดิ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร หากแต่สิ่งที่ยากคือการง้างปากให้คายเจ้ากันเนอร์ออกมา มือของคุณตานั้นถูกมันเคี้ยวจนเป็นแผลเหมือนโดนเจาะ แต่ได้รับการฉีดกันบาดทะยักเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่รักษาบาดแผลทั่วไป ส่วนเจ้ากันเนอร์มีแผลถูกกัดจนเป็นรูบริเวณท้อง แต่อาการก็เริ่มดีขึ้นหลังพาไปพบสัตวแพทย์และรักษาตามอาการ เรียกได้ว่าสุนัขฆ่าใครอย่าแตะอย่างแท้จริง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ